มันเล่นคีย์บอร์ด
น้องบอย อ๋อโอ้โห
ทีเดียวหกตัว
อาตอนพูด
คีย์บอร์ดหกตัวเรียงกันเป็นตับเลย
และลีลาการเล่นนี่ไม่ใช่เด็กธรรมดาเลยนะครับ
ตอนพูดคุยตอนแรก
แหมติ๋มติ๋มเลยแต่การแสดงของเขาสิตรงข้ามกับตัวเขาเลย
อืม โอเคอ่ะไปชมกันเลยครับ
พันหน้าเอื้ออาทรตอนพิเศษเสนอช่วงเยาวชนพันหน้า
ไอ้น้องบอยนี่เล่นเครื่องเป่าอะไรด้วยเปล่าพวกแทมเป็ตอะไรอย่างงี้ไหม ลักษณะปากมันสูง
ผมว่าน้องบอยไม่ไหวแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะโชว์มีอะไรอยากจะบอกผู้พี่ๆเขาไหม
เออเออเอออ่ะบอกเลย
เดี๋ยวพวกคุณจะตะลึง
ไม่หนู หนูมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเครื่องอันนี้ป่ะหนูคุยกับพวกพี่ก็ได้ไม่อยู่ดีๆ
เพื่ออะไรเพื่ออะไรครับ
มันเป็นการห้ามเสียงค่ะ หยุดให้เสียงสั้นลง
อ๋อ ไอ้มัน
ชี้เห็นเห็นเฉพาะตรงนี้
อ๋อ เป็นไงเป็นไง
ไม่ธรรมดานะครับ
จะโชว์ ตีขิมสองตัวเลย ช่วงต่อไปนะครับนี่
นี่
ธรรมดาเวลามาโชว์กันนี่อย่างอย่างอย่างน้องๆอะไรคนก็จะมาประสบความสำเร็จ
ครับ
ได้สิ่งของที่ขอไป
ครับ
ใช่ไหมแต่หลายคน
ไม่ได้
ไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่เป็นไรครับนี่ใครก็มีพลังเทอร์โบได้จักรยานเทอร์โบชีวิตติดเทอร์โบมอบเงินรางวัลให้
เราก็มีนี่ให้ฮะ
สามพัน บาทนี่
อ่าก็จะให้แบบนี้ไปนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงประทับใจเทอร์โบครับแหมคนนี้นะครับถึงไม่ได้แต่เราประทับใจสำหรับลุงโต้ง
นะฮะ ครับ
ไปชมลุงโต้งกันครับ
พันหน้าเอื้ออาทรตอนพิเศษเสนอช่วงประทับใจเทอร์โบ
บอกว่าเดี๋ยวจะมาโชว์หมุนจานเขาเคยทำเป็นกี่ใบนะ
ตอนนั้นเขาจะมาทำสิทธิ์ที่เราเหลือให้แปดแล้วก็ไม่สำเร็จ
แปดใบแปดใบสำเร็จไหม
ไม่สำเร็จ
ไอ้นั่นมันเขาไม่ใช่ผม
ลุง
เริ่มต้นอันนี้ใหม่
อะไรนะลุงนะ
เริ่มเริ่มนี้ใหม่เริ่มใหม่
ไม่ เลิกเว้ยเลิกตอนนี้เลิก อยากจะบอกว่าลุงตัดสินใจว่าเฮ้ย ทำไมวางแผนผิดซะแล้ว
อ๋อจะเริ่มใหม่เหรอ
เริ่มใหม่จะเริ่มใหม่จะเริ่มใหม่
แม่
แต่จริงเก่งๆนะแต่แย่เก่งนะ
เก่งมีความสามารถเลยอืม
ลุงโต้งเนี่ยแต่ว่าบางทีนะคนเรานะฮะมาตรงนี้หลายๆคนที่ไม่ได้เพราะว่าบางทีตื่นเต้นมากเกินไปนะฮะท่านผู้ชมครับในช่วงนี้เราก็ไปเล่นเกมสวัสดีจากวันทุกคอก่อนแล้วกันนะครับ
ครับครับ
นานนานบริการจาก